สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ รายการญาณทัสนะ ถึงจะ เสนอท่านผู้ชมมากี่ปีกี่ปีนะครับ เราก็ยังพูดกันถึงเรื่องของการกระทำ ซึ่งภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าพฤติกรรม แล้วก็ยังไงยังไงก็ต้องมีคำว่า วิบากกรรม ซึ่งเป็นคำ ภาษาพระก็ได้ภาษาโบราณก็ได้ซึ่งแปลว่า ผลกรรมที่ได้กระทำไว้ พอเราพูดถึงพฤติกรรม คนรุ่นใหม่ร้องอ๋อ พอเราพูดถึงวิบากกรรมคนรุ่นเก่าร้องอ้อเข้าใจ แต่ถ้าหากว่า ทั้งคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ มาทำความเข้าใจในพฤติกรรมคือ ผลที่กำลังกระทำอยู่ แล้วก็เข้าใจในวิบากกรรมคือผลกรรมที่กระทำมาจากภพเก่าชาติเก่า ผมมั่นใจครับว่า สังคม ถ้าใครช่วยกันให้สังคมเนี่ยเข้าใจในสองความหมายนี้อย่างลึกซึ้งแล้วก็ทุกอย่างเนี่ย จะเป็นผลดีต่อทุกๆคนครับวันนี้ผมขอนำเรื่องนี้มาสนทนากับอาจารย์วาสนาศรีโสภานะครับสวัสดีอาจารย์วาสนาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพอขึ้นหัวข้อ
ค่ะ
ก็ทำเอาเกิดการแบ่งแยก
ค่ะ
นะครับว่าใช้คำว่าพฤติกรรม
อืม
ซึ่งคนรุ่นใหม่เฉพาะเด็กนักเรียนที่กำลังเรียนสังคม
ค่ะ แล้วก็เรื่องจิตวิทยาเขาก็ยอมรับในเรื่องของพฤติกรรมค่ะ
เรียน อ่า อ่า ครับก็ร้องอ๋อทันทีไม่ต้องแปลว่าพฤติกรรมก็คือเรื่องของการกระทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่พอบอกวิบากกรรมเนี่ย
อืม
คนรุ่นเก่าบอกโอ้เรื่องเวรเรื่องกรรม
ค่ะ
เข้าใจทันทีแต่คนรุ่นใหม่ยังอ้อแอเอ๊ะมันแปลว่าอะไรวิบากกรรม
ค่ะ ไม่รู้ว่ามันโผล่มาตอนตรงไหน แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมาเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมใหม่อย่างไร
ครับ ครับ
ค่ะ
ไหนจะยังไม่เข้าใจไอ้คำว่าพฤติกรรม
ค่ะ
คนรุ่นเก่านะฮะคนลุงคุณป้าเนี่ยเขาไม่เข้าใจเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วคนรุ่นใหม่ก็ยังไม่เข้าใจคำว่าวิบากกรรม และยังต้องเอารุ่นใหม่รุ่นเก่ามารวมกันให้เข้าใจ
เพราะพฤติกรรมกับวิบากกรรมมีความสืบเนื่องซึ่งกันและกัน
ครับแต่นี้มันจะยากตรงที่ว่าเราจะลงลึกไปในระดับที่ว่า
ค่ะ
ชี้ให้เห็นถึงเรื่องของกรรมเก่า
ค่ะ
แล้วก็ชี้ให้เข้าใจถึงเรื่องของกรรมใหม่คือพฤติกรรม มันมีตัวนำ
ที่ต้องชี้ให้เห็นเรื่องของกรรมเก่าเนี่ย เพราะว่าพอเข้าใจเรื่องของกรรมเก่าแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะสามารถประกอบพฤติกรรมใหม่ได้อย่างถูกต้อง
ครับคล้ายๆกับมันรู้ท่าที
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ถามว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไร มันไม่ได้มารู้แบบโต้งๆ
ค่ะ
ไม่ใช่รู้แบบไก่โต้งทั้งตัวนะ
ค่ะ
มันรู้แบบเจี๊ยบๆ <laughs> ไก่เจี๊ยบเล็กๆ
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่ไม่มี
ค่ะ
ไอ้เรื่องของวิบากกรรมคือผลกรรมที่ทำไว้เนี่ย
ค่ะ
ถึงคนนั้นจะอ้างว่าทันสมัยใหม่เสมอ เป็นผู้ที่มีความรอบรู้ในศัพท์แสงสมัยใหม่แค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
เรียนหนังสือมามากมายแค่ไหน
ค่ะ
ก็หนีไม่พ้นคำว่าวิบากกรรม
ค่ะ ยังไงยังไงคนเราก็ต้องมีทุนเก่าของชีวิต
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าชีวิตนี้มันไม่ใช่เอ่อด้วนๆมันมีรากของมันนะคะงั้นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ก็คือสิ่งที่มันเป็นทุนที่ส่งเรามาเกิด
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะได้มีเขาเรียกว่ามีมีมีเห็นหนทางในการดำเนินชีวิตว่าควรจะเอ่อเขาเรียกว่านำชีวิตไปในด้านใด
ครับ พอไม่รู้ บางที รู้แต่ เอ่อ มัน มันคล้ายๆกับว่า ไม่เชื่อ
ค่ะ
ไม่เชื่อว่าไอ้วิบากกงวิบากกรรมมันจะเป็นยังไงกับมันนักหนา
ค่ะ
เป็นเรื่องอุปมาหลอกกันเพื่อให้คนเนี่ยกลัวเรื่องเวรเรื่องกรรม
ค่ะ
แล้วที่หนักลงไปกว่านั้นซึ่งเป็นหน้าที่ของเราค่อนข้างจะชัดเจนนะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของวิบากกรรม นำเอาเทพเอาองค์มาลงในตัวคนเนี่ย
ยิ่งกลัวยิ่งไม่ชอบใหญ่เลยค่ะ
ยิ่งไปกันใหญ่เลยเชียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องมา คลี่คลาย
อืม
ว่าวิบากกรรมคือผลกรรมที่ได้กระทำไว้
ค่ะ
มันจะมีอิทธิพล มีผล มีอำนาจต่อพฤติกรรมคือการกระทำในในในชาตินี้ในเดี๋ยวนี้
ค่ะ ค่ะ
เช่นคนจะคิดอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
บางทีเนี่ยถ้าวิบากกรรมคือกรรมเก่าเนี่ยมันมาช่วยคิด
อืม
มันไม่มาขัด
ค่ะ
ความคิดนั้นก็จะไปเป็นคุ้งเป็นแควแล้วก็เป็นที่ ถูกต้อง เหมาะสม
ค่ะ
เช่นคิดการทำมาหากิน
อืม
ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
คิดถึงเรื่องของการมีคู่ครอง
อืม
คิดถึงเรื่องของการวิธีการที่จะรักษาโรค ของตัวเอง
ค่ะ
มันทำให้ถูกหลักถูกวิธีการ
อืม
รักรวยโรคเนี่ยมันก็จะอยู่ในเรื่องของความคิดที่เราจะนำไป
ค่ะ
ถ้าไอ้วิบากกรรมตัวนั้นน่ะมันมาช่วยคิด
อืม
เสร็จแล้วการกระทำก็เหมือนกัน
ค่ะ
ลงมือกระทำ บางคนทำอะไรรู้สึกมันคล่องแคล่วว่องไวมัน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 ไปได้เป็นเรื่องเป็นราวหมด
อืม ค่ะ
บางทีทำอะไรมันติดติดขัดขัดก็เพราะไอ้ตัววิบากกรรมมันไม่ช่วย
ค่ะ
แล้วมันยังมาฉุดอีกอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันยังมีตัวแปร ที่ลึกลับและในช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ยมันมีอำนาจเต็มอยู่
ครับ ครับ
เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยชีวิตเขาดูไม่เหมือนไม่มีอะไรมาหักล้าง หรือว่ามาทำให้เกิดอุปสรรคศัตรูเลยแต่ในบางช่วงของชีวิตอะไรมันช่างเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ
ครับ
เรื่องนี้ยังไม่ทันหาย อีกเรื่องหนึ่งเข้ามาขัดจังหวะ
อาจารย์
ทำให้ต้องพลาดหลายๆอย่าง
อาจารย์วัฒนาพูดถึงเรื่องไม่ดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โบราณเขาจะมีภาษิตพูดเป็นคล้องจองว่าความวัวยังไม่ทันหาย
ค่ะ
ความควายก็เข้ามาแทรก
ค่ะ
แล้วคิดดูสิครับขนาดเรื่องว่าความวัวความควายเนี่ยยังทำให้วุ่นวายขนาดนั้นแล้วความคนจะขนาดไหน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเป็นความเนี่ย
ค่ะ
แม่มันทุกข์ทรมาน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวิบากกรรมเนี่ยเราจะทำยังไงให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาขานรับ
อืม
แล้วก็ทำยังไงให้คำว่าพฤติกรรมเนี่ย
ค่ะ
ไปเข้าใจในความรู้สึกของคนที่เป็นพ่อแม่อายุสูงอายุ
ค่ะ
ปู่ย่าตายายที่กำลังดูแลลูกหลานอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ
ค่ะ
บางคนเนี่ยไม่เข้าใจคำว่าพฤติกรรมคือการกระทำว่า
อืม ค่ะ
เด็กจะต้องระวังพฤติกรรมในการพูด
อืม
เด็กจะต้องระวังพฤติกรรมในการกระทำ
ค่ะ
และความคิดถ้าคนรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าเข้าใจทั้งสองคำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมว่าชีวิตเนี่ยจะดีขึ้นเยอะเชียว
ก็เราก็จะต้องคงต้องเอ่อชักชวนคนรุ่นใหม่นะคะว่าถ้าสนใจในเรื่องของวิบากกรรมเนี่ยเราเอาไปผสมให้ลงตัวสมดุลในกรรมใหม่เนี่ยน่าจะทำให้กรรมใหม่ของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพประสิทธิผลทำอะไรก็ผลิดอกออกผล แต่ว่าถ้าไม่สามารถเอาส่วนผสมของวิบากกรรมเนี่ยไปผสมในกรรมใหม่ได้อย่างเกิดค่าสมดุลเนี่ยชีวิตมันจะถูกกระตุกตลอดเวลา ไม่รู้จะกระตุกตอนไหนแรงตอนไหนเบา แต่แน่นอนนะครับต้องมีจังหวะที่มันเป็นจังหวะของเวรกรรมเนี่ยเข้ามาขัดจังหวะชีวิตงั้นถ้าเรานำเสนอแบบนี้คนรุ่นใหม่น่าจะยอมรับ เพราะเขาก็อยากจะมีชีวิตที่ก้าวหน้า แล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จในศักยภาพ ถ้าเราหนุนบอกว่าสนใจเรื่องกรรมสักนิดนึง แล้วศักย
ชีวิตจะปลอดภัย
ภาพชีวิตจะปลอดภัย ศักยภาพของเราเนี่ยจะไม่ถูกริดรอน
มันยังไม่ต้องพูดถึงว่าไอ้จะทำให้ชีวิตก้าวหน้าแล้วนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าขอเพียงอย่าให้เกิดอันตรายกับชีวิต
ค่ะ
เพราะว่าคนที่คิดแต่เรื่องของกระทำในปัจจุบันอย่างเดียวคือพฤติกรรมอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกกันว่าเป็นปัจจุบันกรรมเนี่ย
อืม
มันก็ถูกต้อง
ค่ะ
หรือบางทีก็เป็นพวกวัตถุธรรม
อืม
คือหมายความว่าต้องให้เห็นเห็น
เขาก็จะดุยดุยของเขาไปกับเรื่องวัตถุ
ครับต้องให้เห็นเห็นว่าวัตถุสิ่งนี้มีน้ำหนักเท่านี้มีจำนวนเท่านี้มีขนาดเท่านี้มีราคาเท่านี้เรื่องนี้เป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้เขาเรียกว่าทำโดยยึดพฤติกรรม
ค่ะ ค่ะ
ความประพฤติที่เห็นเห็น
ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เห็นได้เห็นง่าย
ครับ อันนี้ก็จำเป็น
ค่ะ
ทีนี้ไอ้คนที่ประเภทที่ไม่ยอมรับวิบากกรรม บางทีเนี่ยมันแสนเข็ญ เขาเรียกว่าข่มขืนโคเขาควายให้กินหญ้า
ค่ะ ค่ะ
เคยเคยได้ยินนะฮะภาษิตนี้
เคยได้ยินค่ะ
คือโคเนี่ยมันไม่ยอมกินหญ้า มันคงจะท้องอืดอะไรเงี้ยนะฮะทำนองอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ คงจะกลืนไม่ลงค่ะ
มันคงจะท้องอืดท้องเฟ้อหรือมันคงจะกำลัง คลื่นไส้จะอาเจียนมันก็พูดไม่ได้นะฮะเขาบอกว่าไปข่มขืนโคเขาควายให้กินหญ้า
ค่ะ อืม
มันก็ไม่กิน
ค่ะ
มันก็เลยเป็นปัญหา
อืม
เราจะทำยังไงจะมีกุศโลบายยังไงให้คนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาสนใจว่าวิบากกรรมคือผลกรรมที่ได้กระทำไว้
ค่ะ
มันมาเป็นช่วงๆ
ก็ต้องให้โคตัวนั้นน่ะ มันหิวนะคะ แล้วก็มีเรื่องเดือดร้อนจากการที่ตัวเองเนี่ยไม่สนใจ ในเรื่องของเอ่อสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิต อย่างโคก็ต้องกินหญ้าเป็นอาหาร อย่างคนก็ต้องมีองค์ประกอบของสิ่งที่ส่งเรามาเกิด
ครับ คนก็ต้องกินข้าว
นะคะคือเรื่องของวิบากกรรมเนี่ย
คนต้องกินข้าว ครับ
ค่ะ
มันเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเองเนี่ยบางครั้งคิดแล้วก็ท้อใจ
ค่ะ
เอคนสมัยนี้เขาก้าวหน้า นะครับ
ค่ะ
เขาก้าวหน้าเร็วมากทางด้าน
อัตราก็สูงค่ะดื้อ
ทาง อัตราสูง
ค่ะ
เรื่องนี้เราจะพูดในตอนต่อไปว่า
ค่ะ
อัตราเนี่ยสูงมากมันก็จะบิดเบี้ยว
ค่ะ
ตัณหาแรงมากก็บุกไป
ค่ะ
ในตอนต่อไปเราจะใช้คำว่าตัณหาบุกอัตตาบิดแต่ตอนนี้เราต้องพยายามพูดให้เห็นว่า
ค่ะ
ไอ้คนที่ยึดพฤติกรรม
อืม
นะครับคือ
ค่ะ
ปัจจุบันอย่างเดียว
อืม
ก็น่าหวาดเสียว
ค่ะ
ไอ้คนที่ยึดวิบากกรรมคืออดีตชาติอดีตกรรมอย่างเดียว
ค่ะ
ก็น่าเสียวไส้
อืม
ทำอย่างไรจะให้คนสองฝ่ายไม่ต้อง เสี่ยงต่อความหวาดเสียว
อืม
การดำเนินชีวิตอย่างหวาดเสียว
ค่ะ
แล้วก็การใช้ชีวิตอย่างเสียวไส้
ค่ะ
มันอันตราย
ค่ะ
เนี่ยเรื่องวิบากกรรมเนี่ยความจริงมันก็สั้นๆแค่นิดเดียว
อืม
แต่ไอ้ความที่วิบากกรรมมันมาหาคนเนี่ย มันไม่มาเป็น ช่วงยาวๆมันมาเป็นช่วงช่วงช่วงสั้นๆมันก็เลยเกิดปัญหาว่าอ้าวถ้าแน่จริงพิสูจน์มาสิ
ค่ะ ค่ะ อืม
บางทีวิบากกรรมกำลังโหมกระหน่ำเข้ามาหาในกอนางขออยู่ระยะหนึ่ง มันเกิดหมดอำนาจลง
ค่ะ
หมดฤทธิ์ลง
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็เนี่ยก็สมัยโบราณเขาก็บอกนะคะว่าบางช่วงของชีวิตเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าดวงดี
ครับ
บางช่วงก็เจอชะตาตกเคราะห์ร้าย
ครับ
ชีวิตถึงคาดเข้าคราดอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องเขาเรียกว่ายืนยันได้นะคะที่เขาบอกว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนแสดงว่าคนเราเนี่ยมันลุ่มลุ่มดอนดอนชีวิตมันขึ้นขึ้นลงลงหน้าที่ของเราน่าจะทำให้เกิดความเขาเรียกว่าราบรื่นหรือว่ากำกับมันให้เกิดเป็นความสม่ำเสมอในการใช้ชีวิตว่า เวลาตกอย่าให้มันตกจนเขาเรียกว่ายกไม่ขึ้น
ครับ
เวลามันรุ่งโรจน์ก็อย่าให้มันพรวดพราดจนรู้สึกน่าเสียวไส้
มันโต่งสุด
ค่ะ มันโต่งสุดจนรู้สึกว่าน่ากลัว
กับต่ำสุด ครับ
คนที่รุ่งโรจน์พุ่งพรวดเนี่ย คนที่เขาเห็นเนี่ยเขามองแล้วเขารู้สึกว่าหวาดเสียว
อันตราย
เพราะเวลามันตกลงมาแบบนี้มันเจ็บ
ครับ ครับ
น่ากลัว
มันมีคำภาษิตอีกเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ผมแก่ภาษิตไปหน่อย
วันนี้ภาษิตเยอะนะคะ
เขาบอกว่าโตเร็วตายเร็ว
ค่ะ
โตช้าตายช้า อันนี้ผมเพิ่มสำนวนเข้าไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โตไม่ทันแคะแกร็นตายก่อนโต
อืม
อันนี้น่ากลัวนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้คนจะโตเนี่ยมันไม่ใช่โตด้วยการกระทำในพฤติกรรมอย่างเดียวว่าโหมเข้าไป ส่วนมากจะเป็นคนรุ่นรุ่นรุ่นหรือคนรุ่นใหม่
ค่ะ
ที่กำลังไฟแรง
ก็คิดว่าเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยเก่ง
ครับ
นะคะ ก็จะ
ก้าว
ก็จะโหมไฟ เขาเรียกว่ามีเชื้อไฟเท่าไหร่ ฉันก็สุมลงไปในเตาทั้งหมด
ครับโดยเฉพาะเด็กหนุ่มเด็กสาวที่
ค่ะ
เพิ่งจะก้าวออกจากสถาบันการศึกษา
อืม
ออกมาเผชิญชะตาชีวิต
ค่ะ ความเชื่อมั่นตัวเองยังสูง
แล้วก็ ครับเหมือนอย่างกับว่าเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งโผล่ขึ้นจากสระเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มองไปรอบสระโอ้โหมันช่างน่าตื่นเต้น
ค่ะ
ยินดี
ยังไม่รู้อันตรายในสระ
ครับแต่ยังไม่รู้ว่าไอ้ที่ตัวเองมองน่ะมันมีมุมมันมีมิติ
<chuckles> ค่ะ
ที่เป็นทั้งมิติที่เป็นภัย
ที่เห็นที่เรียนรู้มาคงแค่ในกะลา
ครับ
นะคะ แต่พอมาอยู่ในสระเนี่ยก็นึกว่ารู้ด้วยนะคะ
ครับ นี่แหละฮะคือปัญหาว่าเกิดเป็นคนเนี่ยถ้าพูดกันว่าว่ากันแต่เรื่องของพฤติกรรมอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
คือปัจจุบันกรรมทำหนึ่งได้หนึ่งคิดหนึ่งได้หนึ่ง
อืม
พูดหนึ่งได้หนึ่ง
อย่างนี้ไม่ยากนะคะ
ไม่ยาก
ค่ะ <chuckles>
นะครับทำสิบได้สิบทำร้อยได้ร้อยพูดร้อยได้ร้อย
อืม ค่ะ
ทำคิดร้อยได้ร้อยมันก็หมดปัญหาไปตรงไปตรงมาแต่นี่ไอ้ตัวพฤติกรรมเนี่ยมันมีตัวที่เป็นคนตัวคอยกระตุกกระตุกคอยต้านอยู่ก็คือวิบากกรรม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
และที่ร้ายที่สุดเนี่ยก็คือไอ้วิบากกรรมเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นแบบชนิดเดียว
ค่ะ
มันมาเป็นรูปแบบกฎแห่งกรรมตามกฎที่เราพูดนะฮะ
อืม ค่ะ
มาแบบเกณฑ์แห่งเวรมาตามกติกาของเทพไอ้ตรงเนี้ยพิลึกละหลายๆคนแทบจะปิดรายการเราไปเลยเนี่ยพอบอกกติกาของเทพบอกเนี่ยร่างทรงแน่ๆรายการนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ผมยังคิดเลยครับว่าถ้าได้โอกาสเนี่ยมีช่องทางสถานีหรือเวลาเนี่ยจะไปเปิดประกาศเลยว่าร่างทรงเชิญทางนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> รับไหวไหมคะ <chuckles> ค่ะ
ก็ ก็จะก็จะกลายเป็นที่เปิดมาสนทนาปัญหาร่างทรงกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะดูเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปีไป
อืม
กติกาของเทพ
ค่ะ
และ การจัดระเบียบวินัยทางวิญญาณ
ถ้าเชื่อตามที่อาจารย์ชี้แจงอย่างนี้นะคะ ความสนใจที่เราจะศึกษาในเรื่องของกฎแห่งกรรมในลักษณะของเกณฑ์แห่งเวรกติกาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็วินัยทางวิญญาณเนี่ย มันจะทำให้จิตใจของเราเนี่ยมันมีความลุ่มลึกแล้วก็ลึกซึ้งมากขึ้น มากกว่าที่จะบอกว่าคุณเชื่อกรรม นะคะ แล้วก็ทำอะไรก็ระวังเวรกรรมไว้นะ สอนให้กลัวกลัวอย่างเดียวกับมาสอนแบบว่ามาพิจารณากฎแห่งกรรมเกณฑ์แห่งเวรมาเรียนรู้กติกาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมาฝึกฝนวินัยทางวิญญาณแบบนี้ มันจะทำให้คนที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยมีความสุขุมลุ่มลึกแล้วก็มีจิตที่ศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นไหมคะ
ครับ เพราะว่าที่เราเสนอ เกมกลกรรมสี่วิธีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆกับว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนเนี่ยนำไปใช้กับการกระทำในปัจจุบันคือพฤติกรรม
ค่ะ
แล้วก็นำไปใช้กับการกระทำในอดีต
อืม
อดีตชาติก็คือภพก่อน
ค่ะ
ก็คือวิบากกรรม
อืม
ได้อย่างมีทางเลือก
ค่ะ
ได้อย่าง เรียกว่าถูกอัธยาศัย
ถึงรู้ว่ามีกรรมก็ไม่ต้องกลัว
ครับ
แต่ว่าให้รู้จักว่าช่วงเวลาของตนเนี่ย ช่วงไหนที่พายุกรรมมันจะรุนแรงที่เราจะต้องลดแรงปะทะตรงนั้นให้เรียบร้อยซะก่อน
ครับ ถูกต้องครับหมายความว่าคุณจะศึกษาพฤติกรรมคือการกระทำ
ค่ะ ค่ะ
ในปัจจุบัน คุณก็เอากฎแห่งกรรมล้วนๆ
อืม
เอาแท้ๆ
ค่ะ
ไม่ต้องไปเอา ส่วนประกอบที่มันเป็นรากลึกลงไป
ค่ะ
ถ้าคุณต้องการจะเรียนรู้เฉพาะกฎแห่งกรรมแบบเฉพาะหน้า
ค่ะ
อันนี้หมายถึงว่ารวมนะกฎแห่งกรรมทั้งหมด
ค่ะ
กรรมเฉพาะหน้าก็คือคุณอ่านสัญญาณเวรเอานะ ว่า
ค่ะ
เกณฑ์แห่งเวร มันมาถึงตอนนี้ คุณมีอาการอย่างนี้ คุณมีความรู้สึกอย่างนี้ คุณมีความฝันอย่างนี้ คุณมีปรากฏการณ์อย่างนี้ มีนิมิตอย่างนี้ มีคนลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้มาพบคุณ
ค่ะ
ในวันสำคัญสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเกิด
ค่ะ
หรือวันที่เกี่ยวกับโฉลกชะตาชีวิตของคุณ
อย่างนี้ถือว่าเป็นนิมิตเทพกับปรากฏการณ์ทางวิญญาณนะคะ
ยังยังไม่ถึงกับนิมิตเทศแต่ก็มีส่วนเข้ามาแล้วนะครับเกณฑ์แห่งเวรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่กฎแห่งกรรมเนี่ยเหมือนกับว่ามันมันคลุมหมดนะฮะ
ค่ะ
กลไกกรรมตัวนี้ เกมกลกรรมเนี่ยมันคลุมหมดตอนนี้พอเกณฑ์แห่งเวรปั๊บเนี่ยมันเป็นการแยกย่อยลงไป
ค่ะ
นี่คนบอกว่าก็ยังไม่ชัด แล้วบางคนก็ยังมีส่วนเกี่ยวกับ
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา
ค่ะ
เขาจะเข้ามาควบคุมพฤติกรรมคือการกระทำเข้ามาดูแลวิบากกรรมคือผลกรรมที่ทำไว้
อืม ค่ะ
ตัวที่สามนี่แหละครับคือกติกาของเทพ
อืม
คุณจะเอาไหม
หมายความว่าช่วงคนที่กำลังเจอเคราะห์กรรมเนี่ย มีสัญญาณเวรส่งมาเนี่ย แล้วมีองค์มาจับเนี่ย
สัญญาณเวรฮะถูกต้องครับสัญญาณเวรตัวนี้มันจะมาเกี่ยวกับตัวที่สามก็คือกติกาของเทพเทพส่งมาเป็นสัญญาณ
ค่ะ เมื่อองค์มาจับเนี่ย จะมาให้รับรู้กติกาของท่านใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ตอนนี้คนก็บอกว่าคือคืออย่างนี้ครับสองตัวนี้เป็นตัวตัวแปร
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวเลือก
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวกำหนดกฎแห่งกรรมนะ
ค่ะ ค่ะ
กฎแห่งกรรมเป็นตัวกำหนดด้วยการเวลาลงเป๊ะพอดี
อืม
แต่เกณฑ์แห่งเวรเนี่ยมันจะบอกสัญญาณของเทพกติกาของเทพส่งมา
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็ไม่ต้องการเทพเอาหักนิ้วนี้ออกไปซะ
ค่ะ
เหลือแค่ การจัดวางระเบียบ
อืม
ให้จิตของคุณทุกระดับ
ค่ะ
เพราะจิตทุกระดับก็หมายถึงว่าตั้งแต่ใจจิตมโนและวิญญาณ
ค่ะ
ของคุณเนี่ยให้อยู่ในระเบียบอยู่ในกรอบ
แล้วถ้าเราไปหักนิ้วกติกาของเทพออกเนี่ยมันลำบากไหมคะชีวิตมนุษย์เนี่ย
เอ่อ มันลำบากหรือไม่ลำบากคือหมายว่าสู้เขาให้ได้ คนที่กลัว คนที่เกลียดคนที่ไม่ต้องการเรื่องเทพ
ค่ะ
ผมเคยบอกว่าไม่มีปัญหาเขาบอกโอ้อย่างนั้นก็ดีใจมากเลยบอกคุณคุณคืออย่างนี้ครับผมขอเล่านิดหนึ่ง
ค่ะ
เวลาคงจะค่อนข้างเหลือน้อย
ค่ะ
มีคนมีท่าทาง เห็นชัดๆว่าเทพจะมาลงองค์จะมาเข้าเจ้าจะมาประทับ
อืม
แล้วทำให้ชีวิตเนี่ยมันละสัมละสายไปหมด
ค่ะ
ก็มาปรึกษาผม ผมก็ให้นั่งสมาธิ พอนั่งสมาธิก็เริ่มโยกเริ่มคลอนเริ่มมีอาการ
ค่ะ
น้ำหูน้ำตาไหลปากนี่เริ่มบุ่มบุ่มพุมพำบุ่มพำพุมพำเป็นภาษาอินเดียผสมภาษา
ค่ะ
จีนภาษาฝรั่งอะไรกันให้วุ่นไปหมด
องค์ลงค่ะ
ก็สรุปอย่างนั้นแหละครับตอนนี้ผมก็สรุปให้เขาบอกเนี่ยขุนองค์กำลังจะลง
ค่ะ ค่ะ
โอ้เขาร้องโวยวายลั่นบอกเขารับไม่ได้อารับไม่ได้มีปัญหา
ค่ะ
เพราะว่าสหปฏิบัติมีทางออกให้คุณเสมอ
ค่ะ
เขาถามจะทำไง บอกคุณข้ามนี่ไปเลย คุณไปสู่การจัดระเบียบวินัยทางวิญญาณ
ค่ะ
แล้วถ้าก่อนจะถึงวิญญาณเนี่ยคุณจะต้องไล่ขั้นตอนนะครับ ใจ จิต มโนและวิญญาณ
ค่ะ
ใจคืออะไรนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราคงต้องมาชี้แจงใจคืออะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใจคืออารมณ์
ค่ะ
นะครับจิตคืออะไรจิตคือเวทนา
อืม
มโนคืออะไร
ค่ะ
มโนคือ วิญญาณ แล้ววิญญาณคืออะไรวิญญาณในที่นี้คือวิญญาณที่ผ่านภพผ่านชาติ
อืม วิญญาณเก่า
เก่าเข้ามาถ้าคุณผ่านไปได้
ค่ะ
คุณจัดระเบียบวินัยทางวิญญาณคุณให้ลงล็อกเลย
ค่ะ
คุณไม่ต้องไปสนใจเรื่องเทพเขาบอกเอาอย่างนี้ฉันไม่ท้าทายเทพหรือเทพท่านไม่มาให้คุณท้าทาย
เหมือนอาจารย์กำลังบอกว่า ถ้าเราไม่เรียนปหนึ่งปสามปสี่เราไปเรียนเก่งเราไปเรียนรัดเลย
ถ้าคุณเก่ง ถ้าคุณเก่งคุณข้ามพาร์ทชั้นไปเลย
ค่ะ
ข้ามชั้นไปเลยได้แต่คุณต้องมีความรู้เพียงพอที่จะข้ามไปนะ
ค่ะ
อันนี้เขาก็บอกเอ๊ะพูดยังไงไม่เข้าใจ
ค่ะ
เขาบอกว่าเอาอย่างนี้คุณเข้าใจคำว่าวิปัสสนากับสมถะไหมเขาก็บอกยิ่งงงใหญ่
อืม
ก็เลยบอกว่าคุณทำคุณสามารถจะอดทนได้ไหม
ค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณเนี่ยนะ คุณไม่เอาเทพ
อืม
ไม่มีใครไปว่า
ค่ะ
แล้วคุณก็ภูมิใจว่าคุณเป็น ศาสนิกชนที่แท้จริง ก็ดี
ไม่เอาเทพคือไม่เอาฤทธิ์
ไม่เอาฤทธิ์
ไปสู่วิปัสสนาคือรู้เลย
ก็ ครับก็คือไม่ผ่านสมถะ
ค่ะ
ไม่ผ่านกรรมฐาน
ค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจกรรมฐานสี่สิบข้อ ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นก็ผ่านไปเลยแต่คุณต้องรู้จริงนะ
ค่ะ
คุณต้องถือวิปัสสนาจริงนะ
ค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงแล้วไม่ใช่ง่ายๆหรอกครับอาจารย์วัฒนาคงต้องสรุปให้ท่านผู้ชม
อืม
ได้เห็นภาพว่าเรากำลังพูดถึงคำว่าพฤติกรรมกับวิบากกรรมแต่เราก็เลยเถิดมา
ค่ะ ค่ะ
สู่ กลเกมกลกรรมสี่อย่าง
ค่ะ อาจารย์เหมือนพูดทำให้เราสบายใจนะคะว่าเรื่องกติกาของเทพเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะเขาเรียกว่ามองผ่านเลยไปได้ แต่พอบอกว่าพอไปสู่วิปัสสนาเพื่อสร้างวินัยทางวิญญาณเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าวิสัยของปุถุชนแล้วย่อมจะยากมากๆนะคะงั้นเอ่อเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าถ้าเราเรียนรู้แล้วเนี่ยเราจะจัดสรรการเรียนรู้ในเรื่องของวิบากกรรมให้ลงสู่ในพฤติกรรมของเรา อย่างไรนะคะจึงจะเป็นผลเป็นประโยชน์แล้วก็เขาเรียกว่าตรงกับสิ่งที่มันเป็นทุนทางชีวิตของเราก็ต้องรู้จักตัวเองนะคะอาจารย์บางครั้งเนี่ยสิ่งที่คนเขาแนะเนี่ยเราอาจจะบอกว่าฉันชอบอยากทำแบบนี้แต่ตัวฉันทำไม่ได้
ครับ
คือคือในตัวเราเนี่ยมันไม่มีความพร้อมอย่างนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เขาแนะนำบางอย่างเนี่ยฉันฉันไม่ชอบเลย
อืม ครับ
แต่วิสัยภายในของเราเนี่ยพร้อมที่จะทำสิ่งที่ไม่ชอบอันนั้นให้ประสบความสำเร็จได้ว่าคนเราจะพบตัวเองอะไรคืออะไร คงต้องฝึกจิตกันอย่างที่อาจารย์บอกว่าอะไรนะคะใจ จิต
ใจจิตมโนวิญญาณ
มโนวิญญาณแล้วเราถึงจะสร้างความชัดเจนในชีวิตของตัวเองค่ะ
ครับ ครับงั้นก็สรุปในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมว่า
ค่ะ
ท่านมีทางออก ทางมีทางเลือก
ค่ะ
แต่ว่าถึงท่านจะออกอย่างไรถึงท่านจะเลือกทางไหน มันก็คือสิ่งที่เป็นปัญหาทั้งนั้น
ค่ะ
ท่านต้องพยายามสร้างปัญญา ขึ้นมาให้ได้เท่ากับปัญหา
ค่ะ
เช่นคนกลัวเรื่ององค์ก็ต้องทำความเข้าใจเรื่ององค์ ถ้าต้องการจะผ่านเรื่ององค์ ท่านก็ต้องผ่านไปจนกระทั่งเข้าสู่ความรู้แจ้งเห็นจริงในชีวิต
ค่ะ
ทั้งพฤติกรรมคือการกระทำในปัจจุบันทั้งวิบากกรรมคือผลกรรมที่ติดตามมา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็เป็นอันว่าท่านเป็นคนเก่ง
ค่ะ
เป็นคนดี
ค่ะ
และเป็นคนจริงนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราคงต้องเอ่อขอ ทบทวนนิดหนึ่งว่าเรากำลังพูดกันถึงสองสิ่ง
ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งคือการกระทำ ในด้วยกายวาจาใจ
ค่ะ
ในขณะนี้ปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งมันเวิ้งว้างกว้างไกลมาจากภพก่อนก่อน
ค่ะ
เราเรียกกันว่าวิบากกรรม
ต้องหาจุดบรรจบให้เขา
ครับถึงเราจะยกตัวอย่างชักแม่น้ำทั้งห้าทั้งห้าสิบห้าร้อยอย่างไรแล้วก็กำลังคุยกันถึงสองเรื่องนี้ก็คือพฤติกรรมกับวิบากกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรมีส่วนเห็นด้วยก็ดีไม่เห็นด้วยก็ได้แล้วก็ ส่งข้อความคิดเห็นมาทางโทรศัพท์ที่เรา
ค่ะ
ได้ให้ท่านไว้นี้นะครับ
ค่ะ
แล้วคราวหน้าเราก็จะได้มา เน้นย้ำเรื่องนี้กันต่อ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะต้องฉีกแนวออกไปอีก
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องทรงทรงองค์องค์นี้คงจะ พอจะทนฟังกันไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วท่านก็จะออกสู่สากลครับ
ค่ะ
ครับวันนี้เราก็คงต้องเตรียมกลับลาท่านผู้ชมนะครับครับกลับสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ
เกินเกณฑ์เกณฑ์เกินกฎ เกณฑ์เกินกรรมกรรมเกินเกณฑ์กรรมเกินกฎ กฎเกินกรรม กฎเกณฑ์กรรมเกินกรรมกับ กรรมเก็บกฎ ยี่สิบเจ็ดตัวกอ ขอจงจำไว้ ใส่ใจใฝ่เรียน รู้กฎ แห่งกรรม พ้นความชอกช้ำระกำรู้เท่าทันกรรมน้อมนำสุขเอ่ย